นายวีรศักดิ์ตั้งพลพันธ์ผู้พิการทางการมองเห็นบอกว่า อุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด และไม่สามารถคาดเดาเวลาและสถานการณ์ได้ ด้วยข้อจำกัดหลายอย่างของตนเอง ทำให้ต้องดำรงชีวิตอย่างยากลำบากในช่วงเวลาดังกล่าว
คู่มือกระเป๋ายังชีพที่เป็นอักษรเบรลนะคะ แล้วก็หนังสือเสียงเดซี่นะคะ ที่ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินหรือว่าสบชนะคะ ได้จัดทำขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้พิการทางการมองเห็นค่ะ
คู่มือการเตรียมพร้อมสำหรับภัยพิบัติและหนังสือเสียงเดซี่ที่ใช้การอ่านออกเสียงและบันทึกเสียงให้ผู้พิการทางการมองเห็นได้เปิดฟัง โดยหนังสือเสียงดังกล่าวจะมีข้อมูลเรื่องการเตรียมตัวและการรับมือกับภัยพิบัติต่างๆ โดยได้นักร้องชื่อดังอย่างป๊อตโมเดิร์นด็อกมาร่วมบันทึกเสียงอีกด้วย สำหรับผู้พิการทางการมองเห็นจะได้ใช้ประโยชน์และนำไปปรับใช้ปฏิบัติพร้อมกับเตรียมตัวก่อนจะเกิดภัยพิบัติในอนาคต
เป็นสิ่งที่เรา มีเอาไว้ นะฮะเวลาที่เราได้อ่านเนี่ยเราจะได้นึกถึงว่าถ้าหากเกิดเหตุในอนาคตเนี่ยจริงๆเรามีบทเรียนจากอดีตมาแล้วอ่า สื่อพวกนี้ครับมันช่วยให้เรา มีโอกาสได้เตรียมตัวเองได้ดีขึ้นถ้าหากมันจะเกิดเหตุขึ้นอีก
เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการรับภัยพิบัติสำหรับผู้พิการทางการมองเห็น สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.และภาคีเครือข่าย ภายใต้โครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับองค์การอนามัยโลก ได้จัดทำคู่มือและหนังสือการเตรียมความพร้อมในการรับภัยพิบัติต่างๆสำหรับผู้พิการที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นการนำร่องในการเตรียมพร้อมในการรับมือสำหรับภัยพิบัติสำหรับผู้พิการทางการมองเห็นอีกด้วย
คือถ้าถึงมือเราเชื่อว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับ อย่างน้อยก็อ่านประดับความรู้ก็ยังดี มันไม่เกิดอีกก็อ่านประดับความรู้ว่า ในกระเป๋าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ แล้วจริงๆนอกจากไอ้ตัวที่เป็นของไอ้ตัวอักษรเบรลแล้วก็ยังมีอันนี้ฮะเป็นที่เป็นซีดี ก็เป็นเสียงคนอ่านนะฮะอ่านให้ฟังคือไม่สะดวกจะหยิบขึ้นมา เอาเข้าไปอ่าน ก็จะมีคนอ่านให้ฟัง อันนี้ก็คุณ ธนชัยอุชินหรือคุณป๊อยมนุษย์ด็อกก็ช่วยช่วยให้เสียงนะครับ
ในอนาคตสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินหรือสพช.ยังเตรียมทำอุปกรณ์และคู่มือต่างๆเพื่อให้ความรู้ผู้พิการโดยจะเข้าถึงกลุ่มผู้พิการทุกกลุ่ม ธีรพงษ์พึ่งสุขถ่ายภาพ ประภพร นาคน้อย เดลินิวส์ ทีวี รายงาน